คิดว่ารัฐบาล ยังมอง ปัญหาทางการเมืองเนี่ยผ่านเลนส์ของความมั่นคงเดิมๆว่าใครอยู่เบื้องหลังต้องทำยังไงอะไรก็คงต้องมีนะคนอยู่เบื้องหลังก็ไม่ใช่ของแปลกการชุมนุมการขัดแย้งอะไรก็มีคนอยู่เบื้องหลังเบื้องหน้าแต่ผมคิดว่าไอ้ root cause ของมันเนี่ยรากเหง้าของปัญหาของมันคืออะไร
อืม
ยุคโซเชียลมีเดียยุค 4.0 ที่เราพูดกันเป็นวาทกรรมเนี่ย
เนี่ย
มันมีผลต่อการเมืองอย่าง เรื่องจะง่ายที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องต่างประเทศซึ่งความจริงน่าจะยากที่สุด <laughs> เพราะว่าการต่างประเทศมีความผันผวนค่อนข้างมากนะครับ ไอ้ VUCA World เนี่ย VUCA เนี่ยโลกของความผันผวนความไม่แน่นอนความซับซ้อนเนี่ย มันก็เกิดขึ้น มากขึ้นนะครับ มันเกิด สงครามการค้าเกิดขึ้น จากที่ประธานาธิบดีทรัมป์เข้ามา มันเกิดการให้ความสำคัญกับระบบพหุภาคีนิยม คือ multilateralism เนี่ยน้อยลงอย่างมากนะครับ ความร่วมมือระหว่างประเทศมันถูกผลักออกไป ทั้งที่มีโควิด -19 เข้ามาแทนที่ประเทศต่างๆ จะมองข้าม boundary ของตัวเองมองข้ามพรมแดนของตัวเองไปและให้เห็นว่าเมื่อโรคระบาดเนี่ยมันไม่รู้จักพรมแดน ก็เราก็ต้องร่วมมือกันโดยข้ามพรมแดนแต่ทุกคนกลับ ปิดพรมแดนหมด อ <coughs> เมริกาเองก็ไม่ขายเครื่องช่วยหายใจไม่ขาย PPE คนไม่ร่วมมือกับองค์การอนามัยโลก ต่างคนต่างดูเฉพาะในประเทศของตัวเองแต่ละอนุภูมิภาคมีการประชุมกัน แต่ระดับโลกเนี่ยไม่มี บทบาทองค์การอนามัยโลกเนี่ยก็ต้องยอมรับพูดตรงๆว่าน่าผิดหวัง น่าผิดหวัง น่าผิดหวังทั้งในเชิงที่ ไม่เข้มข้นในเรื่องสารัตถะ
อืม
ถ้าพวกเราจำได้องค์การอนามัยโลกทีแรกบอกว่าไม่ต้องใส่หน้ากาก
อื
<laughs> ให้ใส่เฉพาะคนเป็น
ม
โรคเท่านั้น หลังจากนั้นไปเกือบ2 เดือนองค์การอนามัยโลกถึงออกมาบอกว่าให้ใส่ทุกคน อันนี้ก็เห็นละว่าความไม่แม่นยำในเรื่องสารัตถะเรื่องวิชาการ อันที่สองก็คือว่าอเมริกาไม่เอา องค์การระหว่างประเทศ
อืม
นะครับในขณะที่จีนยังเอาองค์การระหว่างประเทศอยู่เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่าความร่วมมือระหว่างพหุภาคี นะครับความร่วมมือระหว่างประเทศกลับถูกผลักออกไป ในช่วงโควิด -19 ซึ่งอันนี้เป็น สิ่งที่ค่อนข้างจะแปลกประหลาดในแวดวงระหว่างประเทศ ในเรื่องของสงครามการค้าเนี่ยอเมริกาก็หันมาใช้ unilateralism นะครับคือใช้มาตรการฝ่ายเดียว
อืม
ไม่หันไปพึ่งหรือว่าใช้กลไกขององค์การการค้าโลกทั้งที่ก็เป็นสมาชิกอยู่
อืม
แล้วอันที่3ที่มันซีเรียสที่สุดก็คือมันพัฒนากลายเป็นสงครามทางเทคโนโลยี จากการแข่งขันทางเทคโนโลยีกลายเป็นสงครามทางเทคโนโลยีขึ้นมา ก็คือกีดกันหัวเว่ยด้วยวิธีการต่างๆนานานะครับ กดดันบ้างตั้งแต่จับคนของเขาบ้าง ไม่ให้บริษัทลูกของหัวเว่ยจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ไม่ให้ทำธุรกรรมบางอย่างในแผ่นดินอเมริกา ก็แน่นอนจีนก็ตอบโต้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเงินในตลาดหลักทรัพย์โลกเนี่ยมันหายไปเป็นแสนแสนล้าน
อืม
ทรัมป์บอกมาตื่นขึ้นมาแล้วทรัมป์บอกว่า เจรจากันไม่รู้เรื่องจะขึ้นภาษีหุ้นก็ตกกันทั่วโลกกันไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์ วันดีคืนดีทรัมป์บอกเจรจาพอใช้ได้ละจะเลื่อนการขึ้นภาษีไปหุ้นก็ขึ้นมาใหม่ ก็เป็นอย่างเงี้ยมาเป็น10 10รอบ
อืม
แน่นอนละมันมีคนได้ประโยชน์จากอันนี้อยู่ แต่ก็ไม่อยากจะไปพูดถึงนะครับ อาจจะจงใจซะด้วยซ้ำแต่นั่นคือ volatility คือความผันผวน ของไอ้ VUCA world ของไอ้ VUCA เนี่ยแล้วมันซับซ้อนเพราะเราไม่รู้ว่าทรัมป์จะคิดยังไงในแต่ละช่วงแต่ละคราว ทีนี้สิ่งที่มันเป็นปัญหามากที่สุดเนี่ยในปีที่แล้วก็คือว่า มันเกิดเทคโนโลยี decoupling ขึ้นมานะครับ สิ่งที่ทำเนียบขาวพยายามทำคือ decoupling คือการแยกเทคโนโลยีของจีนกับ
อืม
อเมริกา แยกการลงทุนของจีนกับอเมริกา แยกการค้าของจีนอเมริกา สิ่งที่มันเกิดขึ้นในปีที่แล้วมันถึงเกิดโลกาภิวัตน์ที่เป็นเสียงเสี้ยวที่ผมเรียกนะเป็น fragmented globalization คือถ้ามันหมุน แต่ไม่ข้ามไปอเมริกาจากจีนมันก็หมุนได้
อืม
ใช่ไหมจากอเมริกากับลาตินอเมริกามาไทยเงี้ยมันก็หมุนได้ แต่พอมันจะหมุนที่ไป
อืม จี
อเมริกาจีนด้วยเนี่ยมันติดละ เพราะฉะนั้นบางเรื่องก็ได้ยังได้โลกาภิวัตน์อยู่ บางเรื่องก็ไม่ได้โลกาภิวัตน์ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นโลกที่ ภาคเอกชนในโลกนี้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดรวมทั้งภาคเอกชนไทยที่เขาทำการค้าระหว่างประเทศด้วย ว่าในเรื่องที่ความร่วมมือระหว่างประเทศถูกผลักออกไป ในเรื่องที่สถาบันพหุภาคีไม่ได้รับการให้ความสำคัญ ในเรื่องที่โลกาภิวัตน์กลายเป็นเสียงเสี้ยว ในเรื่องที่เกิดสงครามทางการค้าขึ้นนะครับ เกิดการ decoupling การแยกการค้าการเงินการลงทุน เทคโนโลยีขึ้น เกิดห่วงโซ่อุปทานที่หักสะบั้นไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในเรื่องการลงทุน อันนี้ก็คือเรื่องต่างประเทศที่เกิดขึ้น เรื่องเศรษฐกิจ สำหรับประเทศไทย เศรษฐกิจก็คือเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจ ดับเกือบหมดนะครับ
อืม
การลงทุนจากต่างประเทศก็ดับ การส่งออกก็ดับ star ตัวเดียวของเราคืออะไร ท่องเที่ยว
อืม
จาก 40 ล้านก็จบ จากนักท่องเที่ยวต่างประเทศ ก็เหลือเครื่องยนต์ตัวเดียวคือ government spending คือการใช้จ่ายภาครัฐ ซึ่งก็ค่อนข้างช้านะครับ
อืม
ค่อนข้างออกมาช้า ถึงแม้เราจะเห็นรถสายนู้นสายนี้ก็ตาม แต่ว่ามันน้อยมากที่จะดันเศรษฐกิจไทย
อืม
ซึ่งมันใหญ่มากอะไปให้ได้เพียงพอว่ามันเกิดขึ้นเฉพาะกรุงเทพ Government spending มันยังไม่มากพอ ก็มีช่วงกลางขึ้นมาที่ออกมาตรการของกระทรวงการคลังและแบงก์ชาติ โดยเฉพาะกระทรวงการคลังในเรื่องของการใช้เงินเพื่อเยียวยานะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปีที่แล้ว คือบางครั้งนำเข้าเยอะ ส่งออกเยอะดี
อืม
นำเข้าเยอะมาเพื่อผลิต ส่งออกอาจจะน้อยไป เงินสำรองอาจจะน้อยลงไปหน่อย ดี แต่นี่นำเข้าก็น้อย ส่งออกก็น้อย เงินกองอยู่เยอะ เงินกองของเอกชนอยู่ในแบงก์ก็เยอะ แต่มันไม่ออกมานะการที่เศรษฐีซื้อกิจการกันนี่ ทางเศรษฐศาสตร์ไม่มี productivity เพราะมันไม่ใช่การลงทุนใหม่ใช่ไหมในกอซื้ออันนี้แสนล้านเนี่ย ก็ดูโอ้โหดีคึกคักดี แต่ว่าในเชิง productivity มันไม่เกิดอะไรขึ้นมา เพราะก็คือธุรกิจเดิมนั่นแหละ ก็แน่นอนคนที่ขายไปก็ได้เงินออกไป แต่เขาก็เศรษฐีได้เงินไปก็เอาเงินไปเก็บ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเลขที่ดีของเราเนี่ยมันคือตัวแสดงปัญหาของเรา ว่ามันไม่มีการลงทุน มันไม่มีการจับจ่ายใช้สอย มันไม่มีการนำเข้าใช่ไหมฮะแล้วมันทำให้ เงินบาทแข็ง เพราะว่าเงินมันไหลเข้าตลาดหลักทรัพย์เอาถามทำไมเงินไหลเข้าตลาดหลักทรัพย์ จริงๆก็นิดเดียวนะ
ค่ะ
ใช่ไหมเงินนี้ดูอย่างในโลกเนี้ยใช่ไหมเงินมันมากมายมหาศาลที่มันไหลเข้าตลาดหลักทรัพย์มันก็นิดเดียวแต่มันจิ๊ดเดียวเนี่ยหุ้นมันก็ขึ้นแหละ
ค่ะ ใช่ ค่ะจิ๊ดเดียวค่ะ อืมใช่
แต่แค่จิ๊ดเดียวที่ทำหุ้นขึ้นเนี่ยเงินบาทก็แข็งละ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ยิ่งไปกระทบไอ้ส่งออกของเรา ซึ่งแย่อยู่ให้มากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นปัญหาเศรษฐกิจของเราจึงเป็นปัญหา ที่คนจนกับคนชั้นกลาง คนรายได้น้อยก็คนชั้นกลาง หนึ่งคนถูก lay off ถูกปลดจากงานนะครับ ช่วงต้นก็ยังโอเค มีเงินค่าตอบแทน มีอะไรต่ออะไรก็ยังพอไปเที่ยวไปทำอะไรกันได้บ้าง แต่พอเนี่ยเริ่มปลายปีนี้เป็นต้นไปจนต้นปีหน้าเนี่ยไอ้เงินเก็บมันก็จะหมด
อืม
แล้วพวกhospitality business ธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว เกี่ยวเนื่องการท่องเที่ยวทั้งหลาย ก็เริ่มจะแบกไว้ไม่ไหว
อืม
ผมก็คุยกับหลายราย โรงแรมใหญ่ๆ ก็เริ่มปล่อยออก
ค่ะ
เริ่มปล่อยออก ยอมค่อยถูกฟ้องก็มี เพราะมันไม่มีจริงๆ
อืม
คือเวลาที่เราไม่มีรายได้เนี่ยในเชิงธุรกิจเราในคงเข้าใจดีอยู่แล้วล่ะ ก็คือว่าสิ่งที่ทำง่ายที่สุดคือตัดต้นทุน
ค่ะ
การลดต้นทุนที่ง่ายที่สุดคือลดคน
ใช่
เรื่องสถานการณ์เศรษฐกิจบ้านเราบอกว่าน่าเป็นห่วงมาก ก็ยังโชคดี คือตอนนี้เป็นช่วงที่เงินเยียวยาเราออกมา แล้วก็หนี้เราขึ้นไป 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP ก็สูงแต่ก็ยังไม่น่ากังวลอะไร ก็ยังกู้ได้อีก แต่ปัญหาก็คือว่า ช่วงถัดไปเนี่ยน่ากังวลมากกว่า คือว่าพอเยียวยาแล้วเนี่ยฟื้นฟูยังไง เงินมันต้องเก็บไว้สำหรับฟื้นฟูด้วย ซึ่งเงินฟื้นฟูเนี่ยมันมากกว่าเงินเยียวยา เงินเยียวยาก็คือ 3,000 ตรงนั้นไปเที่ยวตรงนี้ 200 บาทตรงนั้นอะไรเงี้ยก็นี้มันจะเยียวยาไปตลอด ไม่ได้ใช่ไหมครับ มันต้องเตรียมฟื้นฟูธุรกิจ ซึ่งไอ้ก้อนเนี้ยเรายังไม่ค่อยเห็น อันนี้ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องน่าห่วง รัฐบาลพยายามทำนะครับ แต่ว่า คือหนแรกปูพรมมาถูก แต่หนที่สองเจาะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องไป เราก็จะเห็นพูดกันตรงไปตรงมาวันนี้บางเรื่องก็ถูกบางเรื่องก็ไม่ถูกใช่ไหมคนละครึ่งถูก อะไร
โชคดีมีคืนโชคดีมีคืน
เรียกมาตรการอะไรนะ
ไม่เออ
เรื่องที่ไปโรงแรมอะไรเนี่ยกี่ร้อยห้องเนี่ย
เราเที่ยวไปด้วยกัน
เที่ยวไปด้วยกันอันนี้มันก็ไม่
ค่ะ
work ก็การเมืองของปีที่แล้วก็เป็นการเมืองที่มีความผันผวน เป็นการเมืองที่ มีความขัดแย้งสูง เป็นการเมืองที่เป็นการปะทุ ของ ความไม่พอใจของคนรุ่นใหม่ ตั้งแต่ระดับนักเรียนขึ้นไปนะครับ ไม่ได้ว่าใครถูกใครผิดนะครับ แต่เป็นการปะทุของความไม่พอใจ ปะทุของความที่เขาไม่พอใจที่เขาได้เติบโตมาในช่วง 7 ปี
อืม
เด็กที่ช่วงอายุ 15 ถึง 22 เนี่ยก็เป็นช่วงคสช.พอดี เราก็ละเลย เราในที่นี้แปลว่าผู้ใหญ่คนแก่ๆอย่างผมเนี่ย ก็คงจะละเลย ทั้งที่ในรัฐบาลและไม่ใช่รัฐบาล ว่าเด็กรุ่นนี้ก็ได้เห็นอะไรมาบ้าง
อืม
ใช่ไหมฮะ มันก็ตั้งแต่ความไม่ยุติธรรมในโรงเรียนไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัย
อืม
เรื่องข้อมูลในเรื่องกับอิสรภาพเสรีภาพทั้งหลายในเรื่องของที่เรียกกันว่าเผด็จการอะไรพวกนี้ก็ไม่มีใครไปดูแลเรื่องพวกนี้เลยจนมันปะทุออกมา มันเป็นความเห็นต่างที่ ในความเห็นของผมนะ ผมว่าเรายังไม่มีกลไก เยาวชนคนรุ่นใหม่ก็จะฟังคนรุ่นเก่าว่าเห็นยังไง
อืม
แล้วก็ไม่มีกลไกที่คนรุ่นเก่าจะฟังคนรุ่นใหม่ว่าเห็นยังไง
อืม
นอกจากบางช่องบาง สื่อก็จะเชิญบางคนมาดีเบตกันบ้าง แต่มันน้อยเต็มที มันไม่ใช่ สิ่งที่เรียกว่า deliberative dialogue คือมันไม่ใช่เสวนาหาทางออก มันไม่ใช่ deliberative dialogue ที่ต่างประเทศเขามีการศึกษากันมา เขามีความขัดแย้งมาแล้วก็ทำกันมา แล้วผมคิดว่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ ผมยังคิดว่ารัฐบาล ยังมอง ปัญหาทางการเมืองเนี่ยผ่านเลนส์ของความมั่นคงเดิมๆนะครับ ยังผ่านเลนส์ของความมั่นคงเดิมๆ ว่าใครอยู่เบื้องหลังต้องทำยังไงอะไรก็คงต้องมีนะคนอยู่เบื้องหลังก็ไม่ใช่ของแปลก การชุมนุมการขัดแย้งอะไรมันก็มีคนอยู่เบื้องหลังเบื้องหน้า แต่ผมคิดว่าไอ้ root cause ของมันเนี่ยรากเหง้าของปัญหาของมันคืออะไร
อืม
ยุคโซเชียลมีเดียยุค 4.0 ที่เราพูดกันเป็นวาทกรรมเนี่ย
เนี่ย
มันมีผลต่อการเมืองยังไงครับ แล้วการคุยกันก็ต้องออกแบบ
อืม
คุยทีละฝ่ายเขาก็มีทฤษฎีของเขานะ Forum Alterum Partum คือคุยทีละฝ่าย แล้วค่อยๆ เอามาคุยรวมกัน วิธีคุยเป็นยังไง วิธีคุยเนี่ยเขาก็มีวิธีของเขาที่เขาเรียกว่า deliberative
อื
dialogue
ม
คือเป็นการเสวนาหาทางออก deliberate คือเน้นการคิดไม่ใช่เน้นไม่ได้เน้นการเถียง ไม่ได้เน้นการพูดใช่ไหมฮะคือเข้ามาแล้วมาช่วยกันคิด
อืม อืม
นะครับแล้วดูซิความแตกต่างความแตกแยกเนี่ย มันมีกี่ข้อ สมมุติว่าความแตกแยกมี 20 ข้อ นะ
อืม
เบิร์ต
ครับ
ก็มาดูว่าไอ้ใน 20 ข้อเนี่ย
อืม
มีภาษาอาเซียนเรียกว่า lowest hanging fruit
อืม
คือผลไม้ที่มันอยู่ต่ำสุดที่จะปลิได้
อืม
lowest hanging fruit หรือ common denominator คือตัวที่มันร่วมกันได้
ครับ
20 ข้อที่ต่างกันมันอาจจะเห็นตรงกัน 2 ข้อ
อืม
เริ่มทำ2ข้อก่อน
อืม
18 ข้อเอาไว้ก่อน
อืม
รอบหน้ามาคุย เพราะฉะนั้นกระบวนการหารือเสวนาหาทางออกมันเป็นกระบวนการมันเป็น process มันไม่ใช่เรียกคนมาชุมกัน เราพยายามทำเหมือนกันเมื่อ 7-8 ปีที่แล้ว ที่เรียกกันว่าสมานฉันท์
อืม
ก็เรียกคนมาคุยกันเสร็จแล้วบอกให้ไปรำวงกัน แล้วก็บอกว่ากลับบ้านแล้วบอกว่าสมานฉันท์แล้ว
อืม
มันไม่ใช่ไงมันไม่เกิด มันไม่ได้ออกแบบคนที่จะเจรจา ใช่ไหมเรียกทุกฝ่ายไปประชุมที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดการสมานฉันท์อะไรขึ้นมา ส่วนในเรื่องการเมืองเนี่ยผมก็ยังคิดว่า หวังว่ามันไม่สายเกินไปนะครับที่รัฐบาลจะเริ่ม เปิดใจที่จะทำ listening forum เวทีของการรับฟังความเห็นที่ต่างนะครับ เชิญผู้ที่เขาเชี่ยวชาญในเรื่องกระบวนการเสวนาหาทางออก มาคุยกันว่าในเมืองไทยเคยทำกันมาอย่างไง
อืม
คอป.เคยทำกันมาอย่างไงของอาจารย์คณิต ณ นครไม่ได้แปลว่าต้องเชื่อฟังนะ เรารับฟังแต่ไม่ได้แปลว่าเชื่อฟัง ดูซิต่างประเทศเขาทำกันมาอย่างไง อาจจะเชิญบางคนมาก็ได้จากต่างประเทศมานั่งพูดให้ฟังแล้วออกแบบมา แล้วมาดูซิว่าในเรื่องที่หนึ่งเนี่ย จะเป็นใคร นะฮะสมมติว่าข้อเรียกร้อง3ข้อเนี่ยเรื่องที่1เนี่ยใครเหมาะที่จะพูดกับกลุ่มไหน
อืม
เรื่องที่2ใครเหมาะที่จะพูดกับเรื่องกับกลุ่มไหนเรื่องที่3อาจจะยากหน่อยใครเหมาะที่พูดกับกลุ่มไหน
อืม
ก็รับฟังกันซะนะครับคือถ้าจะมองภาพรวมแล้วรวมทั้งการเมืองด้วย ผมกังวลปีหน้ามากกว่าปีที่ผ่านมา